สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนสวัสดีคือเก่าครับมื้อนี้ครับ มาพ้อกันคือเก่าครับหนุ่มสกลสร้างฝันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิมีเมนูคักๆมาให้เฮ็ดปันพี่น้องกินปันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
หมูกระป๋อมแก้วเจี๊ย
ไก่ครับไก่ครับ
ว่าขอเตี้ย
มื้อนี้ครับย่างไก่อบสมุนไพรครับพี่น้องครับ
มก
ต้านภัย โควิดครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ
หมกกระป๋อม
เอาครับพี่น้องครับกลับมาชมวิธีการเฮ็ดกันเลยครับพี่น้องครับ โดยกุ๊กเต๋าครับจากบึงกาฬครับเชฟเต๋าครับเอาครับ
กำลังตำพริกตำพริก
ขั้นตอนวิธีเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
ไก่ละ
ผมก็เป็นผู้ช่วยครับมื้อนี้ครับไก่ตัวเท่าไหร่พี่
ตัวละ229 บาท
โอ้ครับครับถือว่าบ่แพงเนาะ
บ่แพงบ่แพงบ่แพง
บ่แพงปานใด
ถ้าซื้อเราแพงกว่า
แก้ว ยุคนี้ก็ยุคประหยัดแหน่จักหน่อย
ประหยัดมา
มีอย่างแน่อุปกรณ์อย่างแน่
มีค่ะมีตะไคร้
ครับ
ตะไคร้โอ้บ้าน
ตะไคร้นี่ก็ปลูกเองครับ
ปลูกกินเอง
ปลูกกินเองง่ายๆครับใบมะกรูดครับ
ใบมะกรูดปลูกกินเอง
ใบมะกรูดก็ปลูกเองเนาะพี่น้องเนาะ ไม่นี่
มี พริก
ไอ
พริกอะไรวะ พริกไทย
เม็ดพริกไทยครับเม็ดพริกไทยตากแห้งครับไปซื้อเอาเนาะพี่น้องเนาะจากร้านไทยครับ
ซื้อเอาอันนี้
เอาครับ เอาเชฟครับว่าอะไรครับเครื่องปรุงมีอย่างครับ น้ำปูน้ำปลามีอย่างใส่อย่างแน่
มี ใช้ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วพันปี
พัน
ซีอิ๊วดำนี่ใส่ประมาณจักลิตรครับ
ต้องมาดำกับดำอีกทีเนี่ยดำ
ใส่ประมาณ ไอ อันช้อนโต๊ะหนึ่งเนาะครับ
ต่อโต๊ะหนึ่ง
ครับ
ไปเลย
ครับจัดลงเลยครับใส่ลงเลย
บอก ตอนหนึ่งก็ก้าวเด้อ
ครับ น้ำปูน้ำปลาเขาก็ลงไปอีกอย่างครับต่อไปครับ
น้ำปลาของแท้ ใส่ลงไปช้อนหนึ่ง
ใส่ลงไปใส่ที่อย่าใส่ห่างเด้อ
กาเอาก็ได้
ใส่ซอสเอาต้องเอาซอสตักเอาซะ
<laughs> ครับใส่แบบกะปริมาณเอาครับ ช่วงนี้ก็กะปริมาณเอา
อันนี้ กาเอา
ซ้อนซ่อมกับบ่ค่อยมีปานใดครับ
ซอส
<laughs> เมื่อคืนนี้ก็เจ้าจัดหนักโพดบ่ได้ล้างซ้อนซ่อมก็ได้ เอาพี่น้องเบิ่งชมกันครับ สิใส่อย่างแดใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
แซ่บ ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายหัวล้าน
แก้ว ครับเอา ใส่ไปครับ แนวมันใดแนวใดที่เฮ็ดแซ่บๆก็จัดไปเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้หอยมันหอยยังเลย
นี่อันนี้น้ำมันหอยครับน้ำมันหอยครับ
มันหอย
เครื่องครัวไทยของเฮาเลยพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายคือกันครับโอ้ยอยากเบิดละพี่น้องเอ้ยน้ำมันหอยก็ได้บริจาคน้ำมันหอยเด้อเผื่อมีก็ได้ จังใดก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดหัวใจรัวๆ แน่จังหน่อยพี่น้อง
พ่อครัวได้มือล้างอยู่
ฝากสั่นกระดิ่งนะครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ นุ่มไอ้สกลพลัดถิ่นครับ
น้ำตาลมาเนี่ย
ทีมงาน
โอ้น้ำตาลมาเลยใส่
หนุ่มสกลสร้างฝันเนาะพี่น้องเนาะ เอาน้ำตาลก็จัดไปน้ำตาลก็ได้
น้ำตาล อ่า
จัดไป
โอ้
กินกันไม่หมดก็คือก็เห็นได้ยินเสียงกินกันอยู่กัน
ชั่วโมงนี้ครับตำย่างขมักขมิ้นครับ
เสียบหลาย
ตำย่างขมักขมิ้นครับนี่ครับ วัน หยุดเนาะวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะหมูมีอย่างเฮ็ดก็พักกันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินเนี่ยแหละครับ แนวใดคิดอยากก็ซื้อมาเฮ็ดกิน อยู่บ้านบ่ได้กินแบบนี้เด้ลูกเมียมีลูกเมียบ่ได้ให้กินแบบซี่เด้ ให้ป่นปลาให้จำปลาแดกไปได้อยู่บ้านนั่นน่ะ แล้วล่ะบ่เชฟ
เอา
ตามแล้วแล้วเนาะ
ทำแล้วก็สิคลุกใส่
ก็สิคลุกใส่เลยพี่น้อง
คลุกใส่คลุกใส่
สีสันเบิ่งสีสันครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาโลดเอาจัดการคลุกไปเลยครับพี่น้องวิธีการคลุกเพิ่นเนาะ เบิ่งโอ้ยเป็นตาแซ่บมาเด้อพี่น้องเด้อ สิกินเพื่อดอกผู้เดือมาบ่เอาเฮาก็มักไปเรื่อยๆครับ มักไปเรื่อยๆแล้วก็มักไว้จัก10 นาทีถ่านก็ยังบ่มาอยู่พี่น้องถ่าถ่านอยู่ ผู้ซื้อถ่านก็จักสิไปซื้อทางใดบุเมาผู้ซื้อถ่านก็ได้ เมาค้างเมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง นะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆกับพักไว้จักประมาณ10 นาทีหรือ5 นาทีครับ ครับมาฮอดแล้วครับวิธีการย่างครับพี่น้องครับ
เอาลวก เอานี่นะ
นี่ครับ เบิ่งสีสันครับกำลังเหลืองห้อยๆพี่น้องเอ้ย
ลวกใส่
เบิ่งครับควันตรวจกินหอม
ทำเอานะ
เข้าเครื่องเข้าเนื้อครับสมุนไพรครับ ไก่อบสมุนไพรของเราครับพี่น้องครับ
โอ้สูตรไหนครับนี่สูตรไหนครับ
นี่ครับ วิธีการจะแบบสุกทันใจครับแบบกรอบ นอกนุ่มในครับพี่น้องครับ
หรือว่าไม่นอกนุ่มใน
<laughs> เราต้องเสียบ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 เอาไม้จิ้มฟันครับเสียบไล่ไปครับ
อืม
เพื่อความร้อนมันจะได้อบเข้าไปข้างในเนาะพี่น้องเนาะ
แสดงว่าคนย่างนี่เสียบเก่งเลยเนาะ
แก้ว
กรอบนอกมันนุ่มในข้างนอกมันไหม้หมดแล้วใช่ไหม ไม่ได้กรอบข้างในมันยังไม่สุก
นะครับ เบนเอาฝานี่มาให้แน่น่ะ เนี่ย แล้วเขาก็ใช้วิธีการอบแบบ สมัยโบราณเนาะ เอาฝานี่กวบไว้ครับพี่น้องนะครับ ฝานี่กวบครับ ก็คล้ายๆอบปิ๊บอะไรพี่น้องอบปิ๊บครับ เอาครับแล้วครับพี่น้องครับขั้นตอนต่อไปก็
โดนเหลืองเลยแหละ
เอามาซับเนาะพี่น้องเนาะ ซับกินครับเบื้องสีสันครับพี่น้อง
เอาขึ้นมาข้างหลังเนี่ย
นี่ครับ กินง่ายๆครับแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะกับส้มตำครับมื้อนี้ครับ
ไม่ได้กี้นี่ประมาณ
ส้มตำไก่ย่างครับ อ๋อครับ
ไปแต่เราดู
เบื้องสีสันครับพี่น้อง กรอบนอกนุ่มในครับพี่น้องครับ ยำนี่แตกตุ๊บติ๊บตุ๊บติ๊บตุ๊บติ๊บหมดเลยพี่น้อง เอาครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งครับ
ลืมตับ
เป็นกำลังแรงใจ
ลืมตับตะไคร้
ให้พี่น้องเขาเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ก็เอาไว้ แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ